ปัจจัยหลักนะที่ทำให้ความรักมันหมดโปรโมชั่นทั้งๆที่เขาเคยรักคุณมาก อย่างที่ 2 ก็คือ คุณเริ่มไม่ใช่คนที่เขารักครับ ช่วงแรกที่เขาจีบคุณเนี่ยครับคุณดูเป็นคนที่มีความมั่นใจ ดูมีชีวิตเป็นของตัวเอง ดูไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยแคร์เขา ดูมีตัวเลือกเยอะแยะมากมาย ซึ่งไอ้ energy ตรงนี้ครับมันทำให้คุณดูเป็นคนที่สดใส ร่าเริง มี passion ในการใช้ชีวิต ซึ่งไอ้จุดตรงนี้เนี่ยครับมันเป็นจุดที่ทำให้เขาตกหลุมรักคุณ รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เข้าถึงยากเขาได้คุณมาเนี่ยเขาต้องรักษาคุณไว้ให้ดี แต่พอเวลาผ่านไปครับที่คุณมาคบกับเขาแล้วคุณเริ่มรู้สึกว่าคุณแสดงออกตัวเองได้เต็มที่ กลายเป็นว่าคุณจะกลายเป็นคนที่เริ่มงี่เง่า ขี้น้อยใจ จู้จี้ ขี้บ่น แล้วคุณลองดูดิว่าเวอร์ชันคุณตอนนี้มันเหมือนในเวอร์ชันที่เขามาจีบคุณไหม ไม่เหมือนเลย ความสดใสพวกนั้นหายหมดแล้ว ซึ่งนั่นคือเวอร์ชันที่เขารักคุณ แต่นี่มันไม่ใช่ มันทำให้ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยเริ่มหมดรักคุณ และหลาย ๆ ครั้งครับคนเราก็มักจะไปมีคนอื่นในช่วงเวลาตรงนี้แหละผมบอกนะว่าสถานการณ์แบบนี้ถึงจะแก้ยากหน่อย แต่มันแก้ได้ถ้าหากว่าคุณได้รับวิธีที่มันถูกต้อง ซึ่งถ้าหากว่าใครสนใจที่จะแก้เรื่องนี้แบบจริงจังนะ ในคอร์ส Chase Me ครับวิธีทำให้เขาวิ่งไล่ตามเรา จะสอนหมดเลยว่าคุณต้องทำไงเพื่อให้คุณเนี่ยจะได้สามารถ reset ภาพจำได้ ต่อให้เขามีคนอื่นแล้ว หรือต่อให้เขาหมดรักคุณไปแล้ว โอกาสที่เขาจะกลับมา มันก็ยังมีอยู่ ถ้าหากว่าคุณรีบแก้ด้วยวิธีที่มันถูกต้อง ถ้าหากใครสนใจนะคุณสามารถแอดไลน์ที่ @chongcharis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยครับแล้วพบกันครับ ผม Chong Charis ครับ